สวัสดีค่ะคุณครูและเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักกับโรคผิวเผือกหรืออัลบินิซึมนั่นเองค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. เด็กชายกิรติทวีสิกรรมเลขที่ 3 2. เด็กชายเจษฎากรประเสริฐเลขที่ 5 3. เด็กชายพัชรดนัยแจ้งสว่างเลขที่ 13 4. นายสุภัทรพงษ์นุชกูลเลขที่ 18 5. เด็กหญิงณัฐยาเพ็ญญาลัยเลขที่ 26 6. เด็กหญิงนันทศรพรนราดูลเลขที่ 31 7. เด็กหญิงปนัดดาวรดีลกเลขที่ 32 8. เด็กหญิงพิชชานันท์โคตรสงครามเลขที่ 35 9. เด็กหญิงวนัชพรอำนาจพรชัยเลขที่ 38 10. เด็กหญิงอรุโนไทยสุภรัตนกำธรเลขที่ 42 และ 11 เด็กหญิงอันดามันเต็งเหรันเลขที่ 43 ค่ะ
สาเหตุ โรคผิวเผือกเกิดจากยีนที่ผิดปกติในร่างกายของผู้ป่วยที่อาจได้รับมาจากคนในครอบครัว จะไปยับยั้งการผลิตหรือการลำเลียงเม็ดสีในร่างกาย และอาจส่งผลให้เม็ดสีในร่างกายลดลงเป็นจำนวนมาก หรือร่างกายอาจไม่ผลิตเม็ดสีออกมาเลย ซึ่งชนิดของโรคผิวเผือกที่ผู้ป่วยเป็นอาจขึ้นอยู่กับว่ายีนตัวใดที่ทำให้เกิดความผิดปกติดังกล่าวด้วยค่ะ
อาการของผู้ป่วยโรคผิวเผือก มีผิวขาวซีดกว่าปกติ โดยอาจพบระดับสีผิวตั้งแต่สีผิวขาวไปจนถึงสีน้ำตาล เนื่องจากอาจมีการสร้างเม็ดสีแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ ผู้ป่วยอาจมีสีขนตา สีคิ้วซีดจาง มีผมสีขาวหรือสีบรอนซ์อ่อน แต่บางรายอาจมีผมสีน้ำตาลหรือสีแดง โดยจะขึ้นอยู่กับจำนวนเม็ดสีที่ร่างกายผลิตออกมา ในตาเป็นสีเทา และอ่อนแอติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ ลักษณะของผู้ป่วยโรคผิวเผือก เนื่องจากโรคผิวเผือกเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดบนยีนด้อย ทำให้ไม่สามารถสร้างเอนไซม์เมลาโนไซต์ไทโรซิเนสที่จะเปลี่ยนโปรตีนไทโรซีนให้กลายเป็นเมลานิน ทำให้มีลักษณะคือ สีผิว สีผม สีตา เป็นสีขาวค่ะ ม่านตาสีเทาและโปร่งแสง รูม่านตาสะท้อนแสงสีแดงค่ะ ภาวะผิวเผือกสามารถที่จะเกิดกับคนได้ทุกเชื้อชาติ และมีอัตราการเกิดประมาณ 1 ต่อ 17,000 คนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเกิดในพื้นที่ที่มีคนผิวดำอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะเกิดจากการผสมกันระหว่างยีนเด่นกับยีนด้อยค่ะ ผู้ป่วยโรคผิวเผือก ผู้ป่วยโรคผิวเผือกจะต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดด ทาครีมกันแดดที่มีค่าป้องกันแสงแดดสูง แต่งกายมิดชิด สวมแว่นกันแดด สวมหมวกปีกกว้างในขณะที่ผู้ป่วยออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ และผู้ป่วยอาจต้องเข้ารับการตรวจผิวหนังประจำปี เพื่อที่จะตรวจหาสัญญาณของโรคมะเร็งผิวหนัง หรือเนื้อเยื่อที่มันผิดปกติ หรือรอยโรคที่อาจนำไปสู่การเป็นโรคมะเร็งผิวหนังค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ